สวัสดี Siri
สวัสดี
มาแล้ว
มาแล้ว
Siri เธอยังไม่นอนเหรอ
Siri ยังไม่นอนเหรอ Siri ยังไม่นอนเหรอแม่
เฮ้ยอยากคุยกับ Siri อ่ะ
ถามดิ
พูดพูด
สมพงษ์พ่อใครสิ
Siri สมพงษ์พ่อใครเหรอ
เส้นทางไปที่ไหน
เฮ้ยเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย
มันต้องให้ฉันพูดเอง
อ้าว
พี่เมน Siri มันไม่รู้เรื่องภาษาคนนะ
Siri Siri
ฉันอยู่นี่
Siri สมพงษ์เป็นพ่อใคร Siri สมพงษ์เป็นพ่อใคร
ไม่มีชื่อที่ตรงกับ สมพงษ์ ในรายชื่อของคุณ
ไม่ก็ละตามาละตามันบอกว่า สมพงษ์เป็นพ่อใครมันถามอย่างเงี้ย
ฉันไม่เจอคนขายผลไม้สดที่ตรงกัน
ผลไม้สดอะ Siri ฉันไม่ได้พูดถึงคนขายผลไม้สดสักหน่อย
มันเป็นฉันสองอัน
ฉันไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกรึเปล่า
Siri รู้จัก GygeeBNK48 ปะ
นี่คือข้อมูลที่ฉันเจอ
ไม่ฉันจะพูดว่า Siri ฉันสวยไหม
ว่ายังไง
ไม่ต้องถามว่าฉันสวยไหมเลย
ฉันสวยไหม
ฉันไม่ใช่คนหมกมุ่นเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกหรอก
Siri ว่าจีจี้หมกมุ่น
จีจี้หมกมุ่นนะเหรอ
ไม่คุยด้วยแหละ
ให้ฉันได้ช่วยคุณเถอะ
มีต้องมาง้ออุ้ยมันแปลภาษา
เธอน่ะ
เดี๋ยวนะฉันว่าคุณใช้คำพูดให้ดีกว่า
เราไม่ออก ไม่ใช่ มันฟังผิด
Siri
ว่ามาเลย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ได้สิ ฉันต้องทำได้ อะแฮ่ม โอเค เอาล่ะนะ อะแฮ่ม เดี๋ยวนะ ขอฉันไป โอ๊ย การร้องเพลงยากเกินไป
โอ้
ฉันทำไม่ได้หรอก
มันชอบบอกไอแฮมอ่ะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยการร้องเพลงใหญ่
เครียดเลย อาแฮมอาแฮม
Siri เต้นให้ดูหน่อย
ฉันน่ะ เขาเรียกเป็นเทพเต้นท่าหุ่นยนต์เลยล่ะ
Siri เปิดเพลงคุกกี้เสี่ยงทายให้หน่อย
อ้าว Siri เป็นโอตา Siri เป็นโอตา you know Siri โอชีใครเฮ้ยโอชีใครถาม Siri
Siri รู้จัก BNK48 ป่าว
ฉันเปิดเพลงจาก BNK48 ไม่ได้
บันวง 48
เธอออกเสียงผิด เอายังไม่จบ
Siri เธอโอชิใคร
ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเข้าใจ
นี่ไงเป็นดีๆไงงง
เป็นดี
นี่คือข้อมูลที่ฉันพบ
ชอบความแบบเป็นดีเจด้วยอ่ะ พูดเสร็จเปิดเพลงต่อ รู้จักหลวงปู่เข็มไหมให้ Siri ไปนอนเถอะ
Siri ฝันดี
เช่นกันนะ
จิบุจิบุพา
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี
หนูว่าหนูคุยกับ Siri ไม่ได้
ขอให้ฉันช่วยงานคุณต่อไปนะ
เอ้า บอกให้ไปนอน
Siri หวยงวดนี้ออกอะไร
บอกไป
บอกไปก็ไม่ลุ้นน่ะสิ